นี่คือการใฝ่ฝันของคนหนึ่งคนคือการกินปูแกะเปลือกทีเดียวขนาดนี้ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านเพราะดีเป็นร้านบุฟเฟ่ต์ à la carte นะที่มีอาหารทะเลเยอะมาก นะครับร้านนี้เวลาจะมานะครับต้องจองมัดจำ500 บาทต่อคนนะครับต้องจองล่วงหน้าที่นี่จะอยู่ที่ถนนปัญญารามอินทราลักษณะจะเป็นหมู่บ้านนะครับเข้ามาเป็นร้านเล็กๆ2คูหา แต่ว่า เมนูเนี่ยโอเคมากเดี๋ยวมาลองดูกันว่าของแต่ละอย่างสดไหมตอนที่เรามาเนี่ยวันนี้เรามากันวันอาทิตย์นะครับเราจองล่วงหน้าประมาณ3วันเป็นรอบ4โมงเย็นถึง6โมงเย็นรอบหนึ่ง2ชั่วโมงก็ต้องกินให้หมดนะครับไม่งั้นเขาจะห่อกลับบ้านให้แล้วก็คิดค่าห่อให้เดี๋ยวมาดูเมนูกันว่ามีอะไรบ้าง นี่คือเมนูนะครับพรีเมียมบุฟเฟ่ของร้านเพราะดีกฎระเบียบของการกินนะครับผู้ใหญ่ราคา888บาทเด็กถ้าสูงไม่เกิน120ราคา333บาทบวกถ้ากินไม่หมดภายใน2ชั่วโมงก็คิดค่าห่อ มีเมนูหลากหลายเยอะมากนะครับเดี๋ยวจะอัปโหลดภาพนิ่งเอาไว้ให้ในแฟนเพจด้วยนะครับเดี๋ยวลองดูเป็นภาพนิ่งได้เมนู signature ของที่นี่ก็จะเป็นปูแกะแล้วนะครับอันนี้ก็คือไม่มีที่ไหนเลยอันนี้เป็นจุดเด่นของร้านนี้ก็จะเป็นเนื้อปูแบบแกะมาแล้ว นี่ วันนี้เรามากันหลายคนนะครับเรามัวแต่ถ่ายอยู่คนอื่นเขาก็กินปูไปประมาณนึงแล้วอันนี้จะเป็นไซส์เล็กนะครับคือที่เนี่ยมาถึงตอนแรกเขาจะเสิร์ฟ signature ให้3ที่3เมนูน้ำดื่มที่นี่จะมีรวมน้ำทั้งหมดเลยนะครับก็จะมีเป็น soft drink โค้กโค้กซีโร่นะจะมีชาลิปตันอีกอย่างหนึ่งสามารถเติมได้ตลอดเมนู signature dish มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันบนโต๊ะเดี๋ยวจะมาชิมอาหารแต่ละอย่างกันนะครับนี่จะเป็นเมนู signature อีกอย่างหนึ่งนะครับ กุ้งตัวใหญ่มากนะครับอันนี้คือกุ้งทอดราดซอสมะขาม ไซส์ใหญ่นะครับ ก็เดี๋ยวลองชิมดู คือสัมผัสได้เลยว่ากุ้งที่สดเนี่ยมันจะกรอบคือกุ้งที่นี่กรอบไม่รู้ได้ยินไหมเคี้ยวเข้าไปนี่แบบ กรอบแบบ กรอบเลยอะกุ้งที่กรอบแล้วสดมากหางปอกออกมาก็เนี่ยปอกหางมาเหลือเท่านี้แล้วเวลาเคี้ยวก็ดึงหลุดออกมาได้เลยโอเคมากเลย โอ้ หอยนางรมตัวใหญ่มากใหญ่มากจริงนี่คือไซส์จานกับมือนะครับเรามีมือเดียวนะครับไม่มีใครให้ความร่วมมือเราเราก็จะทำการปรุงหอยนางรมเราก็จะใช้
ของประชาชนคือ
นี่ น้ำจิ้มซีฟู้ด
ของตัวเองนะ
แล้วก็
เตรียม
หกเละเทะ อุ้ยนี่เป็นครั้งแรกที่มีคนถ่ายเทปนี้ให้เราเว้ย นี่ถ่ายตรงนี้ถ่ายตรงนี้ ตัวใหญ่มากนี่คือไซส์ฝ่ามือ ใหญ่มากนะ อร่อยอ่ะไอ้นี่กรอบมากคือหอยนางรมสดมากคือจะบอกว่าร้านอื่นไม่เคยเจอไซส์หอย ใหญ่ขนาดนี้ในบุฟเฟ่ต์นะครับคือปกติเนี่ยไซส์หอยขนาดนี้เคยกินครั้งหนึ่งที่พารากอนจะเป็นตัวละ100อ่ะคือเขามาจัดบูธที่พารากอนแล้วแบบหอยนางรมสุราษฎร์อ่ะก็ตัวละ100แล้วแบบ อันนี้คือแบบ เฮ้ยแล้วอันนี้ก็จะเป็นบูธให้หยิบข้างในนะครับแต่ไม่ได้มีมาเสิร์ฟก็หยิบได้อาหารก็เติมตลอดโอเคมากๆเลยเมนูนี้แต่แบบหอยนางรมสดมากแล้วก็มีความนุ่มในตัวของมันแล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เนี่ยรสชาติรสจัดมากนี่เป็นข้าวผัด อันนี้คือหอยเชลล์ น่าจะย่างเนยนะครับไซส์ใหญ่มากน่าจะเป็นกรรเชียงปู อันนี้แบบเสิร์ฟมาแบบสวยมากเลย มันคือ กุ้งอบวุ้นเส้นปกติเขาจะมาเป็นหม้อนะครับ อันนี้มาเป็นแบบอยู่ในฟอยล์ นี่หอยนางรมมาอีกแล้ว นี่คือหอยหวาน ตอนนี้เราได้จัดการให้ทุกอย่างบนโต๊ะเข้ามาอยู่ในจานของเรานะครับ เริ่มชิมจาก นี่คือกุ้งอบวุ้นเส้น รสชาติเข้มข้นมากอ่ะกุ้งอบวุ้นเส้นแบบคือที่อื่น จางๆแต่ว่าที่นี่จะรสชาติเข้มข้นมาก อร่อยมากนะครับรสชาติเข้มข้นมาก แล้วก็เสิร์ฟมาในฟอยล์ที่ทำเป็นรูปนกอะไรสักอย่างอะแหละคือข้าวผัดชิมเปล่าๆแบบ มันคือข้าวผัดปู ชิมเปล่าๆแบบไม่ต้องจิ้มอะไรเลย ข้าวผัดปูรสชาติ เหมือนโต๊ะจีน นะครับ ปกติทีนี้เรามาชิมปูกัน นี่คือปูที่แกะแล้วจิ้มซีฟู้ดลง อร่อยอ่ะปูที่นี่อร่อยหรือพอไม่ค่อยกินปูที่อื่นมองไม่รู้นะคือเป็นคนที่แบบขี้เกียจแกะปูมากเวลากินปูแบบเต็มที่ก็จะกินแบบตัวเดียวแล้วก็กินแค่นิดเดียวแล้วมันก็จะมีแบบเปลือกมาปนใช่ไหม เคี้ยวเข้าไปมันก็จะแบบ แข็งๆแล้วก็ไม่ชอบมันแต่ที่เนี้ยดีมากๆเป็นที่เดียวที่แกะมาให้แล้วแล้วเป็นบุฟเฟ่ราคา800กว่าบาทเนี้ยถ้ารวมเน็ตก็900กว่าบาท ก็โอเคอ่ะกุ้งสะดุ้งก็คือกุ้งที่ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดมาแล้วอยู่ในแก้ว คือนี้ตัวเล็กตัวเล็กกว่าเพราะว่ามันต้องทำให้ใส่ในแก้วได้พอดีใช่ไหมแล้วก็ ความสุกเนี่ยจะไม่ถึงกับสุกเลยแบบอย่างอื่น
ปิ้งกระถิน
คือนั่นทุกเมนูสดแล้วกรอบจริงๆอ่ะ มันสดแล้วกรอบมากจริงๆอ่ะคือกุ้งมันเต็มคำมากอ่ะถึงมันจะดูตัวเล็กก็เหอะสิ่งนี้คือกันเชียงปูผัดพริกเกลือ อร่อย หวานๆเค็มๆคล้ายๆสามรสคือพริกเนี่ยดูชิ้นใหญ่แดงก็จริงนะแต่แบบไม่ได้เผ็ดมากคือที่นี่แบบ service ดีมากนะครับน้ำพนักงานเติมให้ตลอดจานถ้าเลอะๆเขาก็เปลี่ยนให้ โอเคมากเลยอันนี้ก็เป็น signature dish อีกอันหนึ่งที่เขาเสิร์ฟมาตอนแรกอันนี้ก็ปลาพงทอดน้ำปลา
คล้ายๆปลาดิบคนไม่กินปลาดิบ
อร่อยหวานๆคือหวานนำเค็มตามอร่อยปูเนี่ยลองกินเปล่าๆดูก็เนื้อปูหวาน
มันล้นขออนุญาตใช้มือ
นะครับ คือมันสดอ่ะเนื้อปู มันเต็มมากอ่ะแล้วมันก็หวานอร่อย อร่อยหอยเชลล์ก็ สดนุ่มเต็มคำนี่คือหอยหวาน
มันไม่สนใจหรอก
อร่อยอ่ะ มันก็คือสดเด็ดมาก อันนี้คือกุ้งที่เป็นกุ้งเผาตัวใหญ่มากคือเท่าที่ดูมาอันนี้ตัวใหญ่สุดเลยอ่ะ อร่อยนะครับ อร่อยอ่ะ มันเต็มคำมากอ่ะ เผลอแป๊บเดียว45 นาทีแล้วอ่ะคือต้องทำเวลานิดนึงแต่อันที่ติดใจนะคือกุ้งทอดราดซอสมะขาม อร่อยมาก คือมันหวานนำเค็มตามรสชาติแบบกลมกล่อมคือถ้าคล้ายปลาสามรสอร่อยอ่ะคือนี่แบบอร่อยจริงจังอ่ะข้าวผัดก็โอเคอ่ะ แต่หอยนางรมที่นี่ตัวใหญ่มากจริงๆนะครับถ้ามาเนี่ย ถ้าเป็นคนกินหอยนางรมนะที่นี่แบบคุ้มค่าจริงๆมันเหมือนกับที่ขายตาม ตลาดเลียบด่วนหรือตามร้านที่เขาขายแบบเป็นตัวตัวละ100คือโอเคมากเลยอ่ะ คือมันเต็มคำเลยอ่ะเต็มปากแล้วอร่อยความสดของมันเต็มปากมาก อร่อยมากพนักงานก็ service เราตลอด ปูเนี่ย
อะไรนะ ใช่
คือกินอย่างเงี้ยเลยอ่ะมันหวานอ่ะเนื้อปูมันหวานนี่คือร้านเพราะดีนะถ้ากินต้องจองก่อนล่วงหน้าแล้วก็ถามเขาว่าร้านว่างเมื่อไหร่ walk in ไม่ได้นะเราก็ต้องมาจำก่อนคนละ500คือเขา service ดีมากเขาจะรับลูกค้าไม่เยอะดังนั้นของจะทั่วถึงเติมตลอดแล้วราคาเนี่ยไม่แพงเลยประมาณ960กว่าบาท970เอาง่ายตีทับหัวละพันแต่หัวละพันแบบกินขนาดเนี้ย คุ้มร้านนี้ดีมาก request ไม่มีอะไรแล้วแหละแต่จะบอกว่าแบบเฮ้ยมันสุดยอดจริงๆคือไม่ได้อวยจ่ายตังค์เองมือนี้ ดีมากๆต้องมาแล้วก็กด Subscribe ตามคลิปใหม่ๆได้นะครับก็จะอัพเรื่อยๆแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ